คนเกิดลัคนามีนในเดือนพฤศจิกายนปี 2565 โดดเด่นที่สุดก็คือเกียรติยศชื่อเสียงและได้รับการยกย่องรวมถึงมีโอกาสที่จะเดินทางไกลไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดได้ด้วย รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนั้นติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนะครับ คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะครับ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนามีนประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2565 โดยมาเริ่มกันที่ในเรื่องแรกเลยนะครับผม การเงินของคนเกิดลัคนามีน ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2565 นี้การเงินเนี่ยยังไม่ดีขึ้นนะครับจนกว่าจะหลังวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายนปี 2565 และในเรื่องของการเงินของคนลัคนามีนเนี่ยจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายมาอยู่บ้างนะครับแล้วก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายนปี 2565 แต่หลังจากวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายนปี 2565 ไปเนี่ยการเงินเนี่ยจะเริ่มมีรายจ่ายน้อยลงนะ และในเรื่องของการเงินของคนลัคนามีนเนี่ย จะเริ่มดีขึ้นชัดเจนเลยก็คือหลังวันที่ 22 เดือนเมษายนปี 2565 ช่วงนั้นเองคนลัคนามีนเนี่ยจะมีเรื่องของรายได้กลับมาเป็นปกติแล้วก็จะมีเรื่องของการเงินเนี่ยที่หมุนคล่องกว่าช่วงนี้เรื่องการเงินของคนลัคนามีนห้ามให้ใครยืมเงินในช่วงนี้นะครับผมจนกว่าหลังช่วง ที่ราหูเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ภพตนุของคนลัคนามีนนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะถูกโกง หรือหักหลังในเรื่องของการเงินได้พอสมควรนะครับผมคนเกิดลัคนามีนในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ถือว่า หลังวันที่ 16 ไปเนี่ยก็จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือวาระสุดท้ายที่ดาวจะส่งผลเสียมากในเรื่องของการเงินนะครับซึ่งจะเริ่มดีขึ้นก็คือหลังจาก เสาร์เนี่ยย้ายเข้าสู่ราศี กุมหรือย้ายเข้าสู่ภพวินาศของคนเกิดลัคนามีนก็เป็นวันที่ 17 เดือนมกราคมปี 2565 ดังนั้นเนี่ย หลังวันที่16ไปแล้วเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นอันดับแรกหลังวันที่22เดือนมกราคมเนี่ย ก็เริ่มดีขึ้นคือรายจ่ายน้อยลงและก็สุดท้ายเลยก็คือ22เมษายนปี2516เนี่ยเรื่องของการเงินเนี่ยจะสะพัดกลับมาฟู่ฟ้าอีกครั้งสำหรับคนเกิดลัคนามีนใน เดือนพฤศจิกายนปี 2565 นั่นเองนะครับ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของความรักของคนเกิดลัคนามีนเรื่องของความรักนี้ของคนลัคนา มีนประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2565 นี้ถือว่ายังไม่โดดเด่นนะครับในเรื่องของความรักซึ่งความรักเนี่ยจะโดดเด่นเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงของเดือนธันวาคมปี 2565 เป็นต้นไปมีโอกาสที่จะโดดเด่นในเรื่องของความรักนอกจากความรักที่โดดเด่นแล้วเนี่ยหมายความว่าใครที่โสดก็มีโอกาสที่จะมีแฟนหรือมีความรักส่วนใครที่มีแฟนแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานรวมถึงใครที่แต่งงานแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภมาจากแฟนหรือนอกจากในเรื่องของความรักแล้วเนี่ยหมายถึงยังมีโอกาสที่ร่วมหุ้นหรือลงทุนในเรื่องของการค้าการขายการติดต่อได้ด้วยนะครับรวมถึงมีโชคลาภมาจากลูกค้าหรือเพศตรงข้ามได้ด้วยนะครับสำหรับในภพปัตตานีก็มีความหมายที่หลากหลายเช่นกันนะครับผมโดยในช่วงของปี 2565 ถึงปี 2566 เนี่ย เรื่องของความรักของคนลัคนามีนเนี่ยถือว่าโดดเด่นที่สุดนะครับเป็นลัคนาที่ถือว่าโดดเด่นเป็นอันดับ2รองจากลัคนากันในเรื่องของความรักนะครับและในช่วงนี้เองคนลัคนากันเนี่ยถ้าใครโสดเนี่ยก็ ให้รีบมีแฟนเนี่ย ก่อนวันที่ 22 เดือนเมษายนปี 2565 เพราะถ้าหลังจากนั้นไปเนี่ยท่านต้องรออีกหลายปีเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนเรื่องการงานของคนลัคนามีนเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับผมในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2565 เพราะตลอดปี 2565 เนี่ยตั้งแต่หลังสงกรานต์ปี 2565 จนถึงสงกรานต์ปี 2516 เนี่ยเรื่องของการงานของคนลัคนามีนเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรนะครับโดยการงานเนี่ยมีการขยายตัวมีการปรับตำแหน่งมีการเลื่อนตำแหน่งใครที่ตกงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานโดยเฉพาะในช่วงนี้เองเนี่ย ตั้งแต่ช่วงของเดือนสิงหาคมมาเลยนะครับผมแล้วก็ต่อถึงในช่วงของเดือนพฤศจิกายนและต่อยาวไปถึงช่วงของเดือนมีนาคมปี 2565 เรื่องการงานของคนลัคนา มีนเนี่ยถือว่าโดดเด่นและยังจะโดดเด่นไปจนถึงช่วง ของ ปี 2566 ก็คือช่วงหลังสงกรานต์ไปแล้ว การงานก็ถือว่าให้ลาภให้ผลหรือว่าการงานค่อนข้างที่จะส่งผลดีก็คือในเรื่องของการงานของคนลัคนามีนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งหรือปรับตำแหน่งอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในเรื่องของการงาน โดยในช่วงของเดือนพฤศจิกายนปี 2565 เนี่ยเรื่องการงานเนี่ยจะโดดเด่นไปแล้วก็คือน่าจะเป็นช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับการงานค่อนข้างจะดีมีการปรับตำแหน่งหรือโยกย้ายตำแหน่งเนี่ยไปในทางที่ดีนะครับและในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันจะหมายถึงการได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรนะครับผมหรือว่าในส่วนของหัวหน้างานที่จะผลักดันให้ท่านเนี่ยมีโอกาสได้ตำแหน่งหรือปรับตำแหน่งนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของข้าราชการเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยถ้า ช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนหรือโยกย้ายเนี่ยไปตำแหน่งในทางที่ดีอย่าง หรือวงการเอกชนเนี่ยเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่จะย้ายกันในช่วงของปีใหม่เนี่ยท่านเป็นหนึ่งในนั้นที่มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งหรือเลื่อนตำแหน่งได้อย่างแน่นอนนะครับ ในด้านของปรากฏการณ์โหราศาสตร์ของคนเกิดลัคนามีนประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2565 มีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญอยู่1เหตุการณ์ด้วยกันนะครับมาเริ่มรับชมรับฟังกันเลยครับ คนเกิดลัคนามีนหลังจากที่ดาวอังคารซึ่งแทนด้วยเลข3ทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าไปสู่ภพสัชชะ ของคนลัคนามีนในช่วงนี้เองคนลัคนามีนนั้นเนี่ย จะโดดเด่นเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของการงานรวมถึงในช่วงนี้เองเนี่ยเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงเกียรติยศชื่อเสียงในการเลื่อนตำแหน่งหรือปรับตำแหน่งเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งหรือปรับตำแหน่งอย่างแน่นอนรวมถึงการมีโอกาสที่จะเดินทางไกลไปท่องเที่ยวหรือไปในเรื่องของการงานแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้เองคนลัคนามีนนั้นค่อนข้างที่จะคิดมากและมีเรื่องให้เครียดเข้ามาซึ่งเรื่องที่เข้ามานั้นอาจจะเป็นในเรื่องของความรักหรือคู่ครองหรือคู่หนี้คู่สัญญาหรือบุคคลเพศตรงข้ามทำให้คนลัคนามีนเนี่ยเครียดได้อยู่เหมือนกันโดยเรื่องราวต่างๆนี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกายนปี 2565 จนถึงวันที่ 13 มีนาคมปี 2566 นั่นเองนะครับ ก็ขอจบคลิปคนเกิดลัคนามีนประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2565 ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ